Come on, Birdie, let go!
เดี๋ยวหน่าชุดนกปล่อยนะ
Come on!
ให้ตายสิ
I did not buy a ticket for this ride!
ฉันไม่ได้จะเล่นเครื่องเล่นนี้นะเว้ย ระเบิดตุ้ม ระเบิดไม่ ก็คือให้เราโหนเองใช่ไหมได้
Gonna send this location to M J.
ต้องส่งตำแหน่งไป ให้เอ็ม
Maybe she can dig up some building records.
เจ บางทีเธออาจจะค้นประวัติอาคารได้
Where are we going now?
ไปไหนต่อล่ะทีนี้ เอ้า บั๊กเกมบั๊ก ถามจริง ทุกคนเกมบั๊ก เราจะแก้ด้วยการทำอะไรได้บ้าง <laughs> เกมบั๊กได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองมาถ่ายภาพ <laughs> เกมบั๊กได้ไง โอ้ย โอเคหายแล้ว หรือจริงๆมันให้เรา <laughs> ใช้ไอ้ web wing วะ <laughs> แต่เราไปโหนไง